โอ้โหได้หนึ่งโอ้โหได้สองโอ้โหบ้าไปแล้วโอ้โหระวังระวังช็อตระวังช็อตโอ้โห โอ้โหยิงไป เอาโอ้โห
This time, the choice is mine. Light shows no mercy. Combust.
Blood.
Pathetic. This time, the choice is mine. Come closer.
Blood.
This time, the choice is mine. Struggle is meaningless.
Blood.
Not even close. Light shows.
โอ้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends นะครับผมก็มาเล่นซาเวียนะครับซาเวียของเราในคลิปนี้ก็คือเรามา <laughs> รีวิว Starlight ครับผม ก็มารีวิว skin แสงดาวนะ ซึ่งมันดูเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วสุดๆเลยนะครับ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ดูดิ อันนี้คือไอ้สีแดงเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เสียเงินนะครับผม เรียกว่าเสียเพชรซื้อนะครับ100เพชรประมาณ นั้นนะ
The show begins.
ไอตัวหัวส้มๆหน่อยเนี่ยมันจะเป็นแบบถึงเลเวล40ได้มาอะไรประมาณนี้ นะครับแต่ถ้าดั้งเดิมมันจะเป็นออกเขียวๆหน่อย <laughs> ตัวมันเขียวๆหน่อยประมาณนะครับ ผมเริ่มมาด้วย skill หนึ่งครับเราเจอยูดอร่านะครับผม ก็เป็นตัว stealth นะ
Tough enemies I don't fear.
ยูดอร่าเป็นตัว stealth เป็นตัวสายดักนะครับผม
Dumb allies.
ก็ระวังพุ่มซ้ายพุ่มขวาครับผม มันมาพอดีเลย <laughs> มันมาพอดีเลยลูกพี่ เอาไว้แก้ฮายานะครับผมเอาไว้แก้ตัวพุ่งไปพุ่งมาแต่ว่าการใช้ stun ต้อง
One day,
แม่นเลยนะ
you'll stop searching for someone to blame.
กะแม่นนะครับผม เรากลับมาเคลียร์พออย่างนี้เราทิ้ง position ทางนู้นเรามาทางนี้ครับผม พุ่มนี้นะมาอยู่พุ่มนี้มีใครไหมไม่มีโอเคโล่งไป
Mystic magic.
skill 2อย่างที่เคยบอกไป มันสามารถ
Funny how they label things they don't understand.
เช็คพุ่มได้ก็ใช้ให้เกิดประโยชน์นะบอกไว้ก่อนนะครับผม ผมจะเดินอ้อมลงมานะครับโอ้ศัตรูเริ่มเล่นแล้ว ก๊อกเราโดนครับโดนไล่เข้ามาในป้อมนี้แล้วก็กัน
Light forever shines.
นี่อ้าวตกใจหมดเลย <laughs> เฮ้ยตกใจมันอยู่นี่ว่ะ
Work.
นี่ว่ะเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยโดนตันคู่โดนตันคู่ว่ะมันจะเอาก๊อกอ่ะ ล็อกขาไว้ก่อนครับไม่มีเวล4เรียบร้อยครับผมยังไงยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนเรียบร้อยแตกเฮ้ยมันต้องแบบนั้นสิฮะ
It took me 10 years
มันหิวแท้งเรา
to see the truth.
โอเค ล็อกได้ไหม ปิ้ว mana เราหมดนะ mana มันไม่พอเล่นนะในดูทรงละ ยังไม่หมดหรอกแต่ว่าก็จะพอเล่นหรือเปล่าเนี่ย ได้อีกสัก wave อยู่ครับได้อีกสัก wave แต่เราลงล่างไม่ได้รอ ulti ก่อน เดี๋ยวผมขอเช็คพุ่มนี้ก่อนนะ
Heretics. How daring of them to utter that word.
มีไหม เจอเจออยู่เว้ยเจออยู่เว้ย มันดักพุ่มเดียวครับมันรู้ว่าเราเนี่ยจะต้องมาพุ่มทางซ้ายนะข้างบน นะถ้าเป็นพุ่มบนเนี่ยมันมาแน่ๆอะไรอย่างนี้ คือ
Higher-ups?
ปกติไงเป็นปกติเพราะพุ่มนั้นมันใกล้กันนะ
Just a bunch of hypocrites.
มันใกล้กับพุ่มข้างๆไง ไอ้พุ่มทางขวาข้างล่างเนี่ยมันจะห่างจาก มันจะมีพุ่มเนี่ยพุ่มนี้ครับที่เราอยู่เนี่ย มันจะห่างกันหน่อย
No disguise can fool my eyes.
นะฮะ นี่เช็ค เลย
Except that one time.
ไม่อยู่อยู่นี่อยู่นี่นี่ยิงไป มันจะเล่นเต่าครับผม เราต้องพยายามเล่นบริเวณนี้ก่อนนะ ดึงระยะยิงเข้าไปครับดึงระยะยิงเข้าไป ulti มาพอดีเลยชาร์จ ulti ยิง
2 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ 155 เซลเซียส แรงปืน 32 อุณหภูมิความชื้น 22 นาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล แตก
โอ้โหได้หนึ่งโอ้โหได้สองโอ้โหบ้าไปแล้วโอ้โห
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
โคตรโหดได้เต่าด้วยโอ้ยโคตรดี มันจะโหดอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
Ravens.
ไม่นึกว่าจะ
How obnoxious.
เฮ้ยโดนลึกขนาดนี้ ตอนแรกก็กะว่าจะลด damage เขาเรียกว่าลดเลือดของศัตรูอ่ะเป็นการตอด อาชูก็ได้เหมือนกันนะ เราเคลียร์เลนไปก่อนนะตอนนี้ mana หมดนะมันไม่มี skill จะเล่นละ อาจจะได้กลับบ้านครับผม
They will atone for what they did,
กลับบ้านไปเติม
one way
mana ก่อน
or another.
น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว
mana หมดไม่พอเล่น
เดี๋ยวกูมา
ตึงมาก
Just a tiny break.
build damage ก็มีข้อดีข้อเสียนะถ้าเป็น build ที่ผมเล่นอาจจะต้องกลับบ้านบ่อยหน่อย <laughs> เพราะมันต้องใช้ mana ครับผม mana ไม่พอเล่นเนาะแต่ late game ก็จะ พอเล่นอยู่พอสนุกอยู่นะครับ เนี่ยต้นเกมมันเล่นยากนะถ้าเป็น build ทั่วไปมันจะมีรี cooldown รี mana ใช่ไหม
Funny how they label things they don't understand.
พวกสมุดอะไรเงี้ยแล้วแต่
Come
โอ้โห damage ไม่พอที่จะเล่น ไปก่อนเอาเคลียร์เลนไปก่อนนะ แต่ skill มันสวยนะให้สังเกตดีๆนะ skill สวยนะครับ
Heretics. How daring of them to utter that word.
เดี๋ยวผมขอเช็คปุ่มนี้ก่อน มีไหม ไม่มีอะไม่มี
Higher-ups? Just a bunch of hypocrites.
ยิงไปแต่ก็ระวังนะอย่าชะล่าใจนะครับผมยูโดล่ามันอยู่ในทุกจุดนะเห็นไหมมันไม่พุ่มซ้ายก็ขวาไม่ขวาก็ซ้ายมาอย่างนี้เลยนะครับตอนนี้ได้รองเท้าเจาะก่อเวทมาแล้ว
Raven.
ต่อไปเป็นตัดเลือดนะครับประทาไฟ เวลาเรายิงไปจะได้เผาด้วย มันได้ช่วยทำ damage แบบ per second เขาเรียกว่า damage ต่อเนื่องนะครับผมเวลาเรายิงตุ้มไปแล้วเนี่ย
No disguise can fool my eyes.
พอช่วย ได้นี่ล็อกไว้ ก่อนล็อกไว้ก่อนหูยหมุนติ้ว เข้าพุ่มนี้เหมือนเราไม่รู้
Except that one time.
ยิงดักไว้ก่อนน่าจะไม่โดนไม่ขึ้นเลือด ถ้ายิงโดนมันจะขึ้นเลือดตรงข้างบนนะครับ อะไร อะไร ยื้อดึงไม่โดนเว้ยเอาหวานว่านหวานว่านหวานว่านตึงจัดหวานว่านตึงจัด แต่ว่าป้อมเราเละเลยนะ มันเล่นป้อมเราเละเลยนะ หวานว่านกำลัง meta ในช่วงนี้ มีหวานว่านกับไลลา แต่หวานว่านมันก็พอแก้ได้อยู่ ก็ระวังด้วยขอยิงทีนึงโดนไหมสงสัยจะเน้นระยะเกิน
Tough enemies I don't fear.
ไป ถ้ายิงเข้าพุ่มเมื่อกี้น่าจะโดนอยู่
Dumb allies?
เอ้ยเอาป้อมมาเลยเอาป้อมมายาวๆโอ้โหข้างบนก็เละเหมือนกันแต่ว่าเรารอดูไปก่อนนะเอ้ยจบป้อมจบป้อมเพื่อนจึงยิงป้อมยิงป้อม ป้อมแตกแล้ว เฮ้ยอยู่หน้ามาไงวะเดี๋ยวก่อนปังกูได้เฉย <laughs> ได้เฉยวะเฮ้ยกูได้เฉยวะโอเคลุยต่อ
One day, you'll stop searching for someone to blame.
เคลียร์ เลน เราต้องเคลียร์ wave ก่อนแล้วก็โหข้างบนกำลังนัวกันเลย อยากไปยุ่งมากแต่ว่าอ้าวเละเลยเหรอชูโอ้ตรงนี้ก็นัวเหมือนกันตรงนี้ก็นัวเหมือนกันเล่นเขาหลอดเอาดิเอาดิเอาดิยิงมันยิงมันยิงมันซอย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 มันเลยไม่มี mana เล่นเพื่อนโทษทีโอ้ยได้ไหมได้ไหมอ๋อดีมากดีมากมันมาแล้วโอ้โหยูโดล่ามันมาเว้ยกูไม่มี mana เล่นเพื่อนกูไม่มี mana เล่นใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยเสียวซีดเสียวซีด
Light forever shines upon my cloak.
เสียวสุดๆแบบไม่มี mana เล่นไงอะไรอะไรวันว่านมึงจะเอาสุดขนาดนั้นเลยใจเย็นๆดิใจเย็นๆดิเอาเฮ้ยมาไงวะโอ้ยเกือบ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 โอ้โหไม่ซ้ายก็
Light shows no mercy.
ขวาไม่ขวาก็ซ้ายต่อหน้าต่อหลังเอาเล่นได้หมดเลยนะกลับบ้านก่อนอะ mana ไม่มี
To where the path started.
มีใครสักคนไปเคลียร์เลนให้ได้ไหม จะยิงไม่ทันละช่างมัน
Heretics.
เพราะมันไม่มีคนไป
How daring of them to utter that word.
เปิด space ให้ดูอ่ะ ถ้ายิงสุ่มๆไปมันก็เสียดายเนาะ skill ใช่ไหมเผื่อเต่ามันเต็มอยู่อ่ะเลือดมันเต็มอยู่อะไรเงี้ย
Come
เอาเล่นเลยเว้ยยิงไปทีนึงสิเรียบร้อยอยู่ดอแล้ว
Light forever shines upon my cloak.
เอาล็อกขายิงล็อกไปเฮ้ยข้างๆข้างๆระวังข้างๆนะสองข้างเลยว่ะทางนี้เอาตัวเดียวตัวเดียวตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนเลยครับผมตัวนี้ก่อนเลยครับเฮ้ยอ้อมหลังมาแล้วมาแล้วฟังโก้มาฟังโก้มา เฮ้ยมันกัดแล้วกัดแล้วนี่ ulti ซ้ำอีกทีนึงซ้ำอีกทีนึง
How?
เฮ้ยเฮ้ยรอมานี่ก่อนมานี่ก่อนใจเย็นใจเย็น อุ้ยระวังระวังระวัง มันว่านมันเอาเรื่องอยู่ น้องหวานในพุ่มมีฟังโก้ ในพุ่มมีฟังโก้แม่งล็อกไม่ได้เลย ulti จะมาได้อีก2 1มาแล้วครับผม
Combust.
ยิงไปโดนจากสันหลังเข้าข้างหน้าเลยครับตัวนี้จากหน้าทะลุหลังอะไรครับมึงดึงทำไมครับเอามาดิยิงยิงมัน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 อย่างนั้นแหละครับผมอย่างนั้นแหละครับผม เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มี skill จะล็อกขา เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะมึงกระตึงไปไหนวะเนี่ยนี่กูล็อกทีหนึ่งดิไม่โดนว่ะ โคตรโคตรเสียดาย แต่พุ่มข้างๆข้างบนระวังด้วยนะมันเริ่มโล่งแล้ว space มันโล่งครับผม เนี่ยพุ่มด้านบน กับเลนบนตรงนี้มันว่างกูเห็นแล้วยูดอลล่าอยู่กลางมันมาแล้วไอ้ตัวน่ารำคาญมาแล้ว โดนล็อกไว้ก่อน ชูจะเอาได้เฉยว่ะเฮ้ย ดีว่ะดีว่ะ มันมี roam ตัวล้วงด้วยไม่ใช่ roam นี่มันเป็น EP ใช่ไหมEP ตัวล้วง น่ารำคาญมากเลยนะฮิวด้าเนี่ยมันมาแล้วโอ้ยมันมาทางนี้มันมาทางนี้เพื่อนมันมาทางนี้ช่วยกูหน่อยโอ้โห
Continues.
กาว่าแล้วขอยิงได้ไหมโอ้ไม่มียิง โอเค ชิวหนึ่งที แม่โดนเขาเวทป่าซะด้วย ธรรมเดธรรมเด อะไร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  มาเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมหุยมันตีหลอดมันตีหลอดเอาป่ากูอยู่ไหนป่าอยู่บนโอ้โหไปทำอะไรตรงนั้นเพื่อนมาลัดหลอดโอ้ไม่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 โอ้โห มันเลื้อยมากินกันง่ายๆเลยวะป่า SP มาลัดไม่ลัดหลอดให้หน่อยแล้ววะ
Born again.
โอเคคราวนี้ก็เป็นปฏิบัติการกันหลอดแล้วนะฮะเราได้โคมประทานพรแล้ว ทีนี้ก็ยิงเข้าไปก็รับ damage เพิ่มไปอีกหน่อยหนึ่ง ก็จะมีผีเสื้อบินตาม เติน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 
One day, you'll stop searching for someone to blame.
เช็คด้วยเช็คด้วยเดินมาแล้วเช็คด้วย แม่งเล่นดันกลางว่ะมันดันสองเลนว่ะ มันจะปล่อยหลอดเลนนั้นใช่ไหมแล้วก็ไปดันกลางใช่ไหม เราต้องกันไว้ก่อนงั้นนะ มันว่านนี่อันตรายนะน้องหวานเนี่ยน้องหวานหวานว่าน
I don't fear. Dumb
น้องหวานว่านน้องหวานว่านมีปัญหาซะแล้ว โอ้ใจะเย็นนะพี่เข้าลึกไปหน่อยอันตรุยอันตราย กันบ้านกันบ้าน ฟังโก้มันก็เดินดีนะตัวมี เขาเรียกว่าอะไรตัวมันเดินเร็วอยู่แล้วนะโดยพื้นฐานโดยธรรมชาติ ก็ต้องอันตรายนิดนึงเล่นลงล่างเลยต้องไปกันเลนล่างอีกแล้วฟังโก้เดินมา play safe ให้เพื่อนดึงกูไม่โดนโอ้โหเขินเลยสิเขินเลย แต่ตัวมันน่ารำคาญจริงนะฟังโก้นะ ทันไหมวะอีกไม่กี่วิทันไหมวะ ulti ทันไหมวะ ulti ไหมเอาไปทีหนึ่งเนี่ยโอ้โหเข้าอย่างนี้เลยครับเรียบร้อยครับแตกครับผมเข้าลึกไปหน่อยนะเฮ้ยฟังโก้ไม่มีคนช่วยนะบอกไว้ก่อนนะเพื่อนมึงแตกหมดแล้วนะ
Struggle is meaningless.
เอายังไงฟังโก ฟังโก ฟังโกจัง อยู่ข้างบนเราเว้ยเฮ้ย โอ้โหตรงนั้นน่ะ อันตีจะมานะอีกไม่ช้าจ้ะ
Combust.
ยิงไปอีกจ้ะ ตัวไหนบ้างฮิวด้าอยู่บน ป่ามันอยู่ใกล้ๆนี่แหละ จบเลนกลางจบเลนกลางปั๊บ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 เคลียร์เลนเคลียร์เลนดันคืนยาวๆเราต้องเอาเงินคืนครับ เอาเงินคืนครับป่ามันอยู่ไหนอ้อมมากันไหมเอออ้อมมากันเว้ยฮิวด้าหาย เรียบร้อยมึง ปั๊มยิงไปแตกไปแตกไป เอาแล้วเอาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยฮิวด้ามาหูข้างหลังด้วยไม่มีใครกัน ไม่มีใครกัน ยิงไป นั่นแหละครับผมยิงไปเลย เปิด vision หน่อยให้มันดูมีความปลอดภัยขึ้นมานิดนึงดิ ตัวมีตัว stealth ตัวดักตัว stealth ครับผมเนี่ยทั้งยูโดล่าทั้งไอตัวนี่แหละไอตัวฮิวด้าเนี่ย มันต้องโดนฮิวด้ามันต้องโดนมานี่
No disguise can fool my eyes.
ฮิวด้ามันสวนคืนถ้าวิธีแก้ก็คือถ้าผมแบบ โดนมันเล่นบ่อยๆใช่ไหมตายสัก 4-5 คิวเนี่ยผมรู้สึกว่าจำเป็นที่จะต้อง โอ้โหล็อกเลยล็อกอย่างเงี้ย <laughs> ต้องออกแล้วมงกุฎเหมันมาแช่แข็งตัวเองละ นี่ เอาแล้วมันขังไอ้นี่มาโอ้โหถอยก่อนถอยก่อนมันเหลาแล้วมันเหลาแล้วบอลมอน มันเหลามันเหลานี่มันหมุนเหลามันเบบีดอะเบบีดใส่เราอะไม่ได้ ผมเห็นยูโดล่าอยู่ใกล้ครับระวังด้วย เดี๋ยวยูโดล่าอยู่ตรงพุ่มนี่ตรงกลางนี่เข้ามานี่เดินต่อมาเรื่อยยิงดักแม่งเลยมันยิงอากาศโอ้โหตาย ตายแล้วกู นี่ล็อกไปต่อล็อกต่อ2ตัว ยิงไปยิงไป ข้างหน้าข้างหน้ายูโดล่าระวังด้วย มันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว
Magic.
มันจะมาแล้ว
Funny how they label things
มันจะมาแล้วมาแล้วยูโดล่ามาแล้วระวังระวังระวังช็อตระวังช็อตโอ้โห โอ้โหยิงไป เอาโห เฮ้ยฟิกหนีฟิกหนี โว้ยฟิกหนีฟิกหนี
How dare you blab to others out there?
เอาดิเอาดิโอมช็อตได้ด้วย
What's next?
ช็อตได้แต่ไม่ตายแล้วยังไม่ตายกลับบ้านสิครับได้หลอดด้วยได้ปลาด้วยโอ้ย สุดตึงขอยิงทีหนึ่งเพื่อเฉลิมฉลองอี
Just a tiny break.
เปิดไว้ก่อนครับวิ่งเร็ววิ่งเร็ว ดึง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  ต้องแบบนี้ดิเนาะ โอ้ แต่เมื่อกี้แบบว้าวจริงๆอะว้าวจริงๆอะได้ทั้งหลอดได้ทั้งคน <laughs> โอ้โห โคตรดีโคตรแจ่มโคตรเจ๋ง
Higher ups.
Just a bunch of hypocrites.
อ่ะคราวนี้หลอดจะเข้าครับผมจะ spam skill รัวๆแล้วคราวนี้ ถึงเวลานะรออีก3 2จะยิงกันนะจะยิงกันนะยิงปุ๊บล็อกขาไม่ให้ไปต่อล็อกขาไม่ให้ไปต่อไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นจ้า ยังไงยังไงป้อมแตกแล้วนะ ยิงไปเอ้ยเฮ้ย skill มาไม่ทัน skill ไม่ทันเอาดิเอาดิเออได้อยู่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  ศัตรูเหลือ2ตัวใช่ไหม มึงเคลียร์มึงเคลียร์ไปมึงเคลียร์ไป2ตัว2ตัว ยังไงต่อยังไงต่อล็อกไว้ล็อกไว้ยิงซ้ำอีกปังจะเหลืออะไรฮิวด้าตัวเดียวครับผมฮิวด้าตัวเดียวไงยังไง จบก่อนนะผมเราตีบ้านครับ ก็จะล็อกฮิวด้าไว้แล้วก็ตีมันเลยตีบ้านเลย จบแล้ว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 โอเคมาดูสกอร์กันดีกว่านะครับผม ปึ๊บ MVP ว้าวแต่มันไม่มีรูปภาพนะเสียดายตรงนี้ละโอ้โห 9.4 ครับผม 9.4 ยิงตึงๆเลยนะยิงล็อกยิงล็อกลัดหลอด <laughs> โอ้โห นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะถ้าเกิดชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ